สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งใน StormyKnight แล้วเราอยู่ใน ไอ ดี คุณเต๋า AF แห่งกิล จี ที เอช Summoner War โอเย่นะครับ <laughs> เกริ่นกันยาวมาก ตอนนี้ ไอ ดี คุณเต๋าอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ดาวเงินนะครับ เรากาง monster ออกมาเพื่อดูว่า โอเค เราจะมาคัด rune กันนะครับ จริงๆผมดูเนี่ยอย่างเม็ดนี้ผมก็ยังเสียดายนะ เพราะว่ามัน craft ยากผมก็จะเก็บให้นะ เม็ดนี้มี speed ผมก็จะเก็บนะ โอเค เรามาเริ่มจริงจังกันที่แวมไพร์ครับ speed สีฟ้าผมจะเก็บนะ ส่วนมากผมจะเก็บสีเขียวบางอันผมก็เก็บอย่างเช่นวิวหรือเนเมซิสเนี่ยมันใช้เยอะนะครับ เก็บได้นะครับ หรือสีขาวที่เป็นหกดาวบางเม็ดผมก็จะเก็บนะ อืม ผมเก็บให้เหลือครบเซตก็คือหนึ่ง สอง สาม อันนี้เก็บนะครับ Attack Speed เก็บ เม็ดนี้ผมมองไม่สวย มีโอกาสตีลงไปที่ เอช พี กับ Key Damage นะครับ แล้วก็พอไม่มี speed เนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยดูดีแล้วครับ มี orb ไม่ไม่ได้ใช้งานสอง orb กับ orb ใช้งานหนึ่ง orb นะครับ เสียดายมานะที่จะตี เราขายลดความเสี่ยงดีกว่านะครับ โอเค แวมไพร์จบไปนะ Destroy Destroy มันจะเก็บน้อยที่สุดนะครับ Destroy เก็บคู่นี้มี speed มี speed ผมเก็บแล้วกันนะ โอเค ไปวิวครับ อย่างรวดเร็ว วิว crit damage ผมเก็บนะ เพราะว่ามันหายากนะครับ ก็ใช้ส่วนมากจะใช้คู่กับ Extra Turn หรือ Violence นั่นเองนะครับ ผมว่าเก็บไว้ดีกว่านะ แล้วก็ อนาคตมีอันที่ดีกว่าค่อยใช้นะครับ ผมขอดูก่อน อ่า เม็ดนี้เก็บนะครับ สวย เม็ดนี้ผมก็เก็บ เม็ดนี้ก็ตรงสายนะครับ ยังใช้งานได้ระดับหนึ่งนะสองเม็ดนี้ ส่วนเม็ดนี้ผมมองไม่สวยนะครับ ต่อให้ลง speed เป็น สิบสาม มันก็เป็นใช้ยาก แต่ว่า rune น้อยนะครับ ก็เก็บไว้ โอเค ผมขอขายหนึ่งเม็ดก็คือเม็ดนี้ครับ มันเป็น crit damage กับ res นะครับ มัน damage กับ support มันขัดกันตีมาก็ไม่มี speed มันใช้งานค่อนข้างยากนะครับ ผมว่ามันจะลงกระจายเสียดาย mana ด้วยนะครับ ขายดีกว่า จบไปนะครับ เพราะว่ามีคู่อยู่เกือบครบนะครับ แต่ว่าเม็ดนี้ไม่สวยจริงๆ ขอขายแล้วกัน โอเค ในเมซิสนะครับ โอเค เม็ดนี้เม็ดนี้เป็น accuracy เนี่ยมันต้องมี speed ครับ คือ accuracy ไม่มี speed มันใช้งานยากมากนะครับ ขายแล้วกันนะครับสำหรับ Nemesis เนี่ยส่วนมากผมจะมอง Nemesis ต้องมาคู่กับ speed และ เอช พี นะครับ ส่วนมากเราจะใช้กับ monster แนวนั้น แบบนี้ยังพอให้อภัยได้ตีมายังมีโอกาสลุ้น speed สิบห้านะครับ สีฟ้ามีโอกาสลง orb ซ้ำสอง orb ที่มีอยู่นะครับ อืมในนี้ผมเก็บให้เข้าคู่แล้วกันนะครับ ก็ไม่เลวร้ายนะ เป็นเป็น regen ด้วยนะครับ โอเค Energy นะครับ Attack ไม่มี crit rate เมนี้ผมขายนะ คือถ้าเป็น Energy Attack ควรจะมี Speed แล้วก็ crit rate ครับ มาต่อไปนะครับ เม็ดนี้เก็บได้นะมี speed เก็บได้ อืม อันนี้ค่อนข้าง off กระจายนะ ถึงจะเป็นสีม่วงก็ตามนะครับ เป็นเป็น มันจะมีความเสี่ยงที่หนึ่งแหละ พอเราจะใส่ rune ที่มีอ่า attack กับ cri damage เนี่ย เราต้องการ cri rate ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอ หนึ่ง เม็ดที่ไม่มี cri rate ใส่ไปปุ๊บ stat รวมมา cri rate ไม่ถึง เจ็ดสิบ ผมว่าไม่สวย ขายดีกว่านะครับ คือถ้ามี Attack Cri Dam ควรจะมี cri rate นะครับ ถ้าไม่มี speed ควรจะมีอย่างน้อยๆคือมี cri rate นะ มาดูกัน speed เก็บนะครับ speed เก็บ speed เก็บ เอช พี อืม ไม่สวยเลย speed เจ็ดดาวเก็บ อืม อย่างนี้ก็พอได้ครับ มี speed อยู่นะ เก็บ เอ่อเม็ดนี้ค่อนข้างไม่ค่อยสวยนะ ไม่ค่อยสวยมาก ในสายตาผมมองว่าไม่สวยเลย แต่ว่าเราไม่มี เอช พี ในช่องนี้เลยนะ โอเค มีช่องหนึ่ง งั้นผมขอขายเม็ดนี้แล้วกัน ดูไม่สวยเลยนะครับ คือมันไม่มี speed แล้วมันไม่มี def ไม่มี res ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่น่าเอาไปใช้ด้วยนะ มันค่อนข้างจะทำให้ monster เราอ่อนลงนะครับ โอเค อย่าง regen อย่างนี้ลองตีบวกดูก่อนครับ อย่างเช่นเม็ดนี้เนี่ย ถ้าตีลง def ลง res ลง accu ค่อนข้างสวย ลง cri rate ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะ มันจะเป็น rune สำหรับตัว support นะครับ อย่างนี้เม็ดนี้เรียกว่าตรงสายนะ มี เอช พี มี speed นะครับ อืม อันนี้ก็ตรงสายก็เป็น Attack Cri Rate นะครับ อันนี้โอเคเลยสวยนะครับ เอาไปใส่พวกตัวกึ่ง sup กึ่ง damage ได้นะครับ อย่างเช่น อีฟรีดไฟอย่างเงี้ย ไปใส่ได้ครับ มีทั้ง speed มีทั้ง Attack ที่สวยนะครับ อืม เม็ดนี้สวยอยู่ อืม มันมาจาก น่าจะมาจากสีฟ้าหรือสีเขียวนะ แต่ก็เก็บไว้ก่อน อืม เม็ดนี้ไม่ค่อยสวยนะ มีเม็ดหนึ่งแล้ว ผมว่าขายเม็ดหนึ่งแล้วกัน เม็ดนี้ไม่ไม่ไม่ตรงสายครับ อืม โอเค เม็ดนี้พอใช้ได้นะครับ ถ้าตก เพราะว่ามันให้ค่ามาเยอะด้วยนะ เริ่มที่หกเนี่ย ถ้าเริ่มที่สามน่าจะขาย แต่ว่าถ้าเริ่มที่หกนี่ เรียกว่าใช้งานได้อยู่นะครับ โอเค จบ Energy ไป Rage นะครับ Rage เอช พี ช่องนี้ไม่มี ผมเก็บ Attack เก็บนะครับ เก็บ เก็บ อืม เดี๋ยวดู Attack โอเค มี Attack แค่เม็ดเดียวผมก็จะเก็บให้นะครับ มาแล้วเรามาดูสีฟ้า อืม เม็ดนี้ไม่ค่อยสวยครับ ไม่มี cri rate Rage ไม่มี cri rate ไม่มี speed คือ คือมันต้องมี cri rate นะ ไม่มี cri rate มันรวมทุกเม็ด หกเม็ดแล้ว cri rate ไม่ถึง หกสิบห้า เจ็ดสิบ ใช้งานยากมากเลยครับ แล้วยิ่งมีช่องนี้ซ้ำๆหลายเม็ดนะ อืม เม็ดนี้ถ้าลง cri rate สิบสี่ ใช้ได้ครับ ไม่ขายนะ อืม เม็ดนี้ต้องห้ามลง res นะครับ ตีแล้วต้องห้ามลง res เม็ดนี้ไม่ตรงสายนะ ขายนะครับ ไม่มี cri rate ไม่มี speed นะครับสำหรับ Rage Crit damage เก็บไว้ก่อนนะ มันหายาก crit rate ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ crit dam ก็เก็บ def ช่องนี้มันเป็น สำหรับ rune rage ค่อนข้างแปลกนิดนึง คือมันเป็น rune ที่ crit damage ใช่ไหมครับ เราจะเก็บเฉพาะช่องสี่ crit damage crit rate ไว้ครับ Attack Def เอช พี ใช้น้อยนะครับ เก็บไว้ใส่แตก rune ครับ เพราะว่ามันเป็นหกดาวนะ มัน ยังหายากอยู่นะครับ rune อืม อืม ขายนะเม็ดนี้ เพราะเรามีอีกสองเม็ดเนาะ สำรองไว้เม็ดนี้ไม่สวยนะ มัน มันเป็นสาย support อะแต่ว่า rune นี้มันเป็น rune สายโจมตีครับ Rage แล้วนะครับ Energy แล้ว Blade ครับ Blade Accuracy Accuracy ใน Blade เนี่ย ควรจะมี speed นะครับ ควรจะมี speed เยอะๆ อืม ไม่มี speed ขายดีกว่าครับ โอเค อ่า อืม rune นี้ผมว่ามันบวกเก้ามาแล้วด้วยนะ มันเหมือนกับลง มันเป็นสี สีฟ้ามานะครับ ผมว่าขายนะ เดี๋ยวผมขอสแกนนิดนึงก่อน มี rune ประเภทนี้มาใหม่เยอะแยะแล้วนะครับ เมนนี้ขายดีกว่า เพราะว่ามันไปลงเลส ด้วยครับ crit rate ก็น้อยนะ ไม่เยอะมาก ตีเม็ดนี้ยังมีโอกาสลุ้นได้มากกว่านะครับ เม็ดนี้ก็ยังสวยนะครับ อ่าเม็ดนี้พอใช้ได้ครับ เอาไปใส่พวกวูบแสงอะไรเงี้ยได้ครับ มีไหมเอ่ย แต่ก็ Blade ที่ใส่ เอช พี ก็อย่างเช่นอนูบิสอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อนาคตอาจจะได้ใช้ มา อืม เม็ดนี้ก็ตรงสายนะครับ ต้องลองตีดู เม็ดนี้ก็ตรงสาย โอ้ Blade สวยหลายเม็ดเลยครับ เอช พี เอช พี ในช่องที่สอง ส่วนมากเราใช้ Blade เนี่ยจะเป็น Attack กับ Speed นะ ไม่มี crit rate ไม่มี speed ผมขายแล้วกันครับ ใช้งานยากมาก อืม Attack ผมเก็บไว้ให้แล้วกันนะครับ โอ้ เม็ดนี้สวยมาก โอ้ สวยเยอะเลยครับ เม็ดนี้เป็น regen ที่ห่วยมาก ยกเว้นว่าตีลง เอช พี รัวๆนะครับ ลองตีดูถ้าไม่ลง เอช พี ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับ เม็ดนี้ โอเค เม็ดนี้ อืม ใส่ตัวกึ่ง sup ได้นะ เพราะมันมี speed อยู่เก้านะครับ จะขายก็เสียดาย crit rate เก็บไว้ก่อนนะครับ อืม attack เก็บได้ครับ crit rate เก็บได้ งั้นงั้นน่าขาย crit rate ห้าดาวไหม เนาะ เพราะเรามี crit rate หกดาวอยู่นะครับ เราก็เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับ ออฟสวยมาก ออฟอันนี้ ลง Attack ตันไปด้วยครับ ผมขายดีกว่านะครับ crit rate เราใช้น้อยนะ crit rate เอ่อ อันนี้ เอช พี มี crit rate crit rate อีกแล้ว อืม crit rate อีกแล้วนะครับ โอ้ผมก็ว่า เอ๊ะ มันได้ยินเสียงมาจากไหน อ๋อ มันมีเสียงเกมอยู่ในอยู่ในเครื่องนะครับ ผมก็พยายามเงี่ยหูฟัง อืม เม็ดนี้ผมก็เสียดาย ผมเห็น crit rate หลายเม็ดนะ โอเค ผมจะเก็บให้สองเม็ดแล้วกันนะ เผื่ออนาคตได้ใช้ เม็ดนี้ค่อนข้างไม่สวยเลย ไม่สวยเลยนะ ไม่สวยเลย เลือกยากจังนะครับ แต่ผมก็เก็บไว้แล้วกันนะ เผื่อใส่ตัวลองๆไว้ลงโกเลมโลกนะครับ ทำ damage ได้มากขึ้น ผู้เล่นที่ยังฟาร์ม rune แบบ ไม่ได้ไวมากแบบหลักหนึ่งนาทีเนี่ย ผมว่าบางเม็ด ก็เก็บเก็บไว้ พวกสอง สี่ หก เก็บไว้ลังเลนิดนึงก็ดีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค อย่างนี้เรียกว่าตรงสายนะครับ speed กับ crit rate นะ ส่วน res ก็ลุ้นเอา เม็ดนี้ตีมากระจายสอง op ก็ยังเรียกว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวนะมี มีเปอร์เซ็นต์เม็ดนี้ต้อง speed สิบสี่ เอ่อเม็ดนี้ไม่สวยนะ ผมมองว่าใช้ยากนะครับ คือพอเป็นเป็น เอช พี อีกช่องหนึ่งมันควรจะเป็น crit rate ไง คราวนี้ไม่มีทั้ง crit rate ทั้ง speed เนี่ย พอเราตีต้องไปลุ้นตอน op สุ่มตอนบวกเก้าซึ่งไม่คุ้มครับ เราต้องเสีย mana เยอะมากในการ ตีเพื่อลุ้น op ที่สามนะ อย่างเม็ดนี้ผมก็ยังให้ได้นะครับ เม็ดนี้เม็ดนี้ก็ไม่สวยนะ speed สิบสี่ แล้วยังไง เพราะว่าไม่มี crit rate ก็ใช้งานยากอยู่ดีนะครับ ขายดีกว่าครับ ไม่สวยพอครับ โอเค ประมาณนี้ แต่ว่าช่องสี่ผมลังเลหลายเม็ดมากเลยครับ อย่างเช่นเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้นะครับ ลังเลอยู่สองเม็ด นะครับ เคลเบรดแล้ว Energy แล้ว Rage แล้วมา Fortrol กันครับ อืม เม็ดนี้ สายระเบิดครับ ลองตีดูนะครับ เม็ดนี้ก็โอ้เม็ดนี้ก็ยังเรียกว่าสวยงามนะลุ้น crit rate อันนี้เรียกว่าตรงสายครับ ใช้ได้อยู่ อืม เม็ดนี้ผมขอขายนะครับ คือ accuracy มันพอไม่มี crit rate ไม่มี speed ไม่มี attack ด้วยนะ ไม่ไม่มีอะไรที่ควรจะเก็บเลย speed เก็บนะ อืม เอช พี เอช พี ใน Fortal เป็นตัวที่ใส่ก็คือ คิมิลาไฟครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน Def ไว้ใส่แตกรูนะเป็นหกดาว speed ผมเก็บหมดนะครับ เม็ดนี้เรียกว่าไม่ตรงสายนะครับ ก็มาจาก คือมันมี Attack กับ Res เองนะครับ ไม่มี crit rate ไม่มี speed นะ rune สาย damage ควรจะมี crit rate หรือ speed อย่างน้อยๆ อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ อืม อันนี้ลุ้น speed ครับ อันนี้ต้องลง speed สามที ไม่ลง speed ตรงไหนก็ขายทิ้งแล้วกันนะครับ อืม อันนี้ก็ลุ้น speed สามทีครับ อืม อันนี้พอได้นะ อันนี้พอได้ใส่พวกตัวฟาร์มก็ได้ ใส่ตัวลงดันก็ได้ อืม cri rate สิบมี speed สี่ผมใช้ได้ ผมว่าใช้ได้นะ อันนี้ลุ้น speed สิบหกนะครับ หรือว่าลง def ลง def ก็ยังใช้งานได้ครับ ใส่ตัวลองๆนะแบบไม่สำคัญมาก อันนี้ก็ตรงสายนะ มี speed มี cri rate นะครับสำหรับสาย damage attack ใส่ระเบิดได้นะ ผมขอดูก่อน โอเค อันนี้ไว้ใส่แตก rune นะครับ อันนี้ไว้ใส่สายระเบิดนะ อืม cri rate ก็ไว้ใส่พวกอินุไฟใส่ หรือยังจะไปใส่กิฟฟอนก็ได้ หรือว่าใส่ อืม โอ้ก็ยังมีตัวใส่หลายตัวนะ จะไปใส่ไว้ใส่ตอน โอ้ยังไม่มีตัวใส่นะ อืม หลังๆฟอร์ทัลมันต้องเป็นตัวแบบฮัก damage แบบ damage ก้อนใหญ่ๆครับ อขอดู ขออนุญาตดู damage ใหญ่ๆนะครับ อ๋อ ยังมีโจ๊กลม มันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ โอ้โหแต่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่อยากขายเยอะ เดี๋ยว พอได้ตัวเสริมๆมาแล้วไม่มีรูนะ แย่เลยนะครับ โอเค เม็ดนี้ใช้งานได้อยู่ครับ อืม ออกทางไม่ค่อยดี แต่ก็มี cri rate ให้ใช้สอยนะ เม็ดนี้ต้องลองตีดูอย่าลง res เยอะก็พอครับ โอเค ฟอร์ทัลเรียบร้อย เบรดเรียบร้อย Despair ครับ Attack มี speed ผมเก็บ เอช พี เก็บ เอช พี เก็บ อืม Attack ไม่มี speed ไม่มี cri rate ขายนะครับ Attack ต้องมี cri rate หรือ speed นะ เอช พี มี res มี speed สวยอยู่ครับ สวยอยู่ เม็ดนี้ใช้ได้นะ อ่า เม็ดนี้มี speed มี res ผมเก็บนะ โอเค เม็ดนี้ก็สวยนะครับ ต้องลองตีดู ต้องลองตีบวกหกดูครับ cri rate สิบสองสวยนะ พอใช้ได้นะ เม็ดนี้ลุ้นอย่างเดียวคือ speed ซึ่งไม่ลง ลง เอช พี ไปสองที โอ้ไม่ เอช พี กับ res ไม่มี speed นะ ผมขายดีกว่านะ ใช้งานยากนะ มันจะเป็นตัว support เดี๋ยวนี้ต้องติด speed นะครับ def ไม่มีอะไรเลยในช่องสอง ช่องสองส่วนมากเราใช้ speed นะครับ หรือ เอช พี เป็นตัว support เต่าๆ ช้าๆ ไว้ลงดัน ฉะนั้นเป็น def ที่ออฟลองไม่สวยนะครับ ผมขายนะครับ สุดท้ายเราจะหยิบเลือกสปีดมากกว่านะ speed เก็บนะครับ เอช พี แบบนี้ใช้ได้ครับ บางตัวอย่างนี้ก็พอใช้ได้ครับ ผมเก็บให้นะ อ่า อันนี้ตรงสายเลยสาย damage นะครับ อืม อันนี้ผมไม่อยากให้ตีเลยครับ มันเป็นกึ่ง sup กึ่ง ไม่มี speed ด้วยครับ ไม่มี speed มันจะทำให้ rune นั้นมันดูสวยน้อยลงไปอีกครับ อืม หลายเม็ดเลยแฮะ speed เม็ดนี้น่าเก็บตรงที่มันเป็น อ่า ต้องตีลง speed นะผมขอดูว่ามันมีเม็ดไหนให้ลุ้นเยอะกว่านี้ไหม โอเค เม็ดนี้ลองลงไปครับ โอเค ขายก่อนนะ มันมีแค่สองออฟ มีออฟที่ติด speed ไว้หลายเม็ดเลย อ่า เม็ดนี้ผ่านนะ เม็ดนี้ อืม จะเป็นแบบแนวแนวสายโจมตีหมู่ แล้วก็ตีด้วย def อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ตรงสายนะ เป็นสาย support นะครับ ก็เป็น เอช พี กับ Speed Def นะ อืม อันนี้ก็ยังดูดีกว่าเม็ดที่ขายไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ดูดีครับ ต้องลองตีดู โอเค Attack ผมเก็บให้แล้วกัน เพราะมี speed นะครับ Crit Damage ก็เก็บ อืม Def ก็เก็บให้เม็ดหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเจอ crit rate เก็บ โอเค เก็บ crit rate หนึ่งเม็ดนะครับ ขาย def ไปแล้วกัน เอ้ย ขาย crit rate เม็ดเดียวนะครับ โอเค crit rate speed เก็บ อืม มันเป็นหกดาวสีม่วงด้วยสีออฟ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องลองตีดูผมไม่ขายแล้วกันเสียดายนะ โอเค speed res โอเค เม็ดนี้ไม่ไม่มีประโยชน์ใดๆนะครับ ก็คือเป็น เอช พี crit damage อย่างเงี้ยไม่ไม่ตรงสายครับ อ่าฮะ Andrew เอช พี เก็บ Def ไม่มี speed ออฟลองห่วย ขายดีกว่าครับ เลสไม่มี speed ขายครับ เอช พี อืม ผมขอดูก่อน เลสไม่มี speed ขายครับ <laughs> นะใช้งานยากถ้าไม่มี speed นะครับ โอเค เอช พี มี โอเคผม มันมี เอช พี สองช่องที่ไม่ได้ใช้งานนะ ขอขายช่องที่ดูออฟลองไม่ตรงแล้วกัน อืม อันนี้ไม่สวยนะ มันเป็นออกแนว ออฟมันขัดแย้งกันเอง คือเป็น เอช พี Attack อะไรเงี้ย ไม่ไม่สวยครับ โอเค อันนี้ลุ้น speed นะครับ อืม ก็พอได้นะ มี speed อยู่ พวกนี้ลองลุ้น speed ดู แต่ว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อืม แล้วมันให้ออฟ speed มาน้อยมากเลย งั้นผมขอเก็บ speed สี่ไว้ลุ้นเม็ดเดียวขายสองเม็ดนี้ทิ้งนะครับ เพราะออฟมันค่อนข้างขัดแย้งกันเองด้วยครับ คือแบบถ้ามี Attack ควรจะมี crit rate อะไรเงี้ยครับ crit rate Attack Speed นะครับ ประมาณนี้ อืม Attack หกดาว Speed เก็บ เอช พี เปอร์เซ็นต์เก็บ Def เก็บนะครับ Def ห้าดาวไม่เก็บนะ โอเค ผมขาย Def ห้าดาวทิ้งนะครับ หกดาวก็เก็บไว้ใช้งานได้นะครับ มี speed มี crit rate อืม เม็ดนี้พอมี crit rate แต่ไม่มี speed นะครับ ไม่สวยนะ มันเป็น rune สาย support เพิ่ม res จริงๆแล้วเราใส่ rune นี้เราต้องการ res เอช พี Def ประมาณนี้นะครับ speed นะ โอเค อันนี้ให้อภัยได้ครับ มี Attack สิบห้านะนี่เป็น Crit Damage Def Attack อืม เก็บทั้งหมดนะครับ โอเค อันนี้ขัดแย้งกันหมดเลยนะครับ อีสามอันนี้มันคนละแนวทางเลยครับ ไม่มี speed ด้วย bye bye โอเค อันนี้เก็บได้ครับ ต้องลองตีดู อันนี้ต้องลองตีดู อืม อันนี้ก็ค่อนข้างขัดแย้งครับ เอช พี Crit Rate มันมีเม็ดอื่นที่สวยกว่านะ ฉะนั้นเม็ดนี้ตกรอบครับ ยิ่งช่องเดียวกันมีเหลือเยอะๆนี่ จึก จึก อืม ดีทุกเม็ด <laughs> ดีแบบกลางๆนะครับ โอเค งั้น งั้นจะให้ใครตกรอบ ต้องลองตีดูครับ ผมไม่ค่อยเชียร์เม็ดนี้เท่าไหร่เลย เพราะว่ามีเม็ดอื่นที่สวยกว่า ผมขายเม็ดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค การ์ดนะครับ โอเค แอคคู่ไม่มี speed ขาย แอคคู่กับเลสช่องหกต้องมี speed นะ ไม่มี speed ไม่น่าเก็บ อืม regen ผมเก็บให้เจ้าตัวขายดูครับ อ่า มันเหมือนกับต้องตีลง crit rate เยอะๆนะครับ ต้องตีลง crit rate เยอะๆ อันนี้ขัดแย้งนะ แต่ว่าเป็นหกดาว ถึงกับลังเลเลยทีเดียว ขัดแย้งแต่เป็นหกดาวนะครับ ไม่มี speed ขายเถอะนะเอามานามาใช้งานดีกว่า อืม อันนี้พอได้ครับ อ่า อันนี้ขัดแย้งอีกแล้วครับ อันนี้ลุ้นได้อย่างเดียวคือ crit rate และไม่มี speed นะครับ การ์ดนี่เราไม่ เราต้องคัดเข้มข้นเคสเดียวกับ Destroy นะครับ ใช้งานค่อนข้างยาก จริงๆแล้วหลักๆเรามองที่ speed เป็นหลักมากกว่าสำหรับ rune นี้นะครับ ถ้า ถ้าไม่ใช้เอาไปใช้งานตรงสายแบบสาย defense ไว้สู้นะครับ โอ้โอ้ ผมขอสแกนก่อนว่าเม็ดนี้มีหกดาวอะไรบ้าง โอเค ไม่มีหกดาวนะ speed เก็บ เอช พี ไม่ใช้นะ ไม่ใช้ ช่องสองจะเข้มข้นนิดนึงนะ ถ้าไม่ใช่ speed ต้องเป็นหกดาวเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ออฟลองค่อนข้างสวย อันนี้ไว้ใส่พวกค้อนเคิร์นแล้วกันนะครับ เก็บไว้สักเม็ดหนึ่งนะครับ speed เยอะเลย ออฟการ์ดเวลา อ่า rune guard เวลาเราใส่เราต้องการ Attack เปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วยิ่งเป็นช่องสองเราก็จะใส่เป็น speed ซะมากกว่า หรือ Def หรือ เอช พี ใส่ตัว support ฉะนั้น Attack เปอร์เซ็นต์ แล้วมึงไม่มี crit rate ครับ มึงผิดหลายกระทงมากเม็ดนี้นะครับ <laughs> อันนี้ตรงสายสำหรับสาย Attack เลยครับ เก็บไว้แล้วกัน เก็บมี speed Def ตรงสาย อืม อันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ไม่ตรงนะครับ Attack Crit Dam ไม่มี crit rate ไม่มี speed อ่า อืม เม็ดนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ มีโอกาสลง Accuracy และไม่มี speed นะ เอช พี ไม่มี speed ผมขอขายแล้วกัน เดี๋ยวขอสแกนก่อนนะครับ อืม ก็เม็ดนี้ห่วยสุด <laughs> มี เอช พี อีกช่องหนึ่งสวยกว่านะครับ ผมเก็บไว้ให้ละกัน เอช พี Def อืม โอเค Def มีเม็ดที่สวยกว่านะ ผมขาย Def อีกเม็ดหนึ่งแล้วกัน เอช พี Def ไม่มี speed ผมขายดีกว่านะครับ เน้นหน่อยครับ หนึ่งสามห้า มีแต่ speed นะ อีกออฟหนึ่งห่วยนะครับ ขาย ไม่ตรงสายขาย <laughs> crit dam กับแอคคูนะครับ ออฟมินเมทั้งคู่ โอเค ประมาณนี้ครับ ดูแล้วเหลืออีกหก rune ครับ สวิป สวิปไม่มี speed นี่ผมขายเยอะเลย ขายเร็วด้วย เป็น rune ที่ไม่มี speed ไม่รู้จะเป็น rune speed ไม่มี speed นี่ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับ อืม อันนี้ก็มีให้ลังเลนิดหนึ่งตรง Attack กับ crit rate นะครับ โอเค ขายดีกว่าเนอะมันสวยแค่ไหนต้องตัดใจครับ สวิปไม่มี speed นี่ผิดหลายข้อหาจริงๆ อย่างนี้ทำไมถึงไม่ขายใช่ไหมอันนี้มันเอาไปใส่สาย damage ได้อย่างคิเมล่าลมคิเมล่าน้ำอะไรเงี้ย ถูๆไถๆช่วงแรกๆนะครับ Def ไม่ไหวนะครับ Attack ไม่มี crit rate นะครับ โอเคเก็บเม็ดหนึ่งขายเม็ดหนึ่งแล้วกันครับ โอ้โอ้สวยอยู่หลายเม็ดนะครับ ไม่มี speed เคมี speed เก็บ เก็บ ไม่มี speed ทิ้ง ทิ้ง อันนี้ตรงสายครับ มี speed อยู่ข้างบน เก็บไว้ใช้งานชั่วคราวได้ โอเค swift แล้ว Despair แล้ว ชิล มีแต่ rune ให้ตัดสินใจยากมาตลอดเลย อุ้ย เม็ดนี้สวยมาก สำหรับสลัดน้ำ เม็ดนี้สวยมาก อยากได้เลยครับ โอ้โห โคตรสวยอะ โอ้ มีเม็ดให้เสียดายเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ speed ยี่สิบเอ็ด โห นี่ครับคุณเต๋าใส่สลัดเลยครับ นะครับ คู่เม็ดนี้ อื้อหือ เม็ดนี้ครับ ที่สุดของแจ้จริงๆ เสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะครับ ก็ยังไม่หายป่วยนะ โอ้ ถ้าขายเม็ดนี้ไปนี่ชีวิตผิดพลาดเลยนะ ผมขอดูมี โอ้ ไม่มีหิน ยังไม่มีหินอัพนะครับ โห ชิวเก็บไว้เยอะมาก สำหรับผมว่าถ้าชิวไม่เป็น speed ผมจะขายนะ ด้วยความสัตย์จริงไม่เคยใช้ช่องอื่นนอกจาก speed นะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ เยอะมาก ผม ไอ ดี หลักผมอะ ไอ ดี Stormy Knight ครับ ผมยังมี rune ชิว speed นี้ สองสาม เม็ดเองนะครับ ผมต้องจิ้มแบบหลายๆเม็ดแล้วขาย โอเค เม็ดนี้ผมให้อภัย crit rate มี speed attack มี speed def มี speed crit dam crit dam ไม่สวยนะ ไม่มี crit rate crit dam มี crit rate speed เก็บ ให้มาเยอะนะครับ แต่ว่าออฟห่วย แบบให้ค่ามาน้อย โอเค โอเค ตัดสินใจขายสีฟ้าไปบ้างเม็ดแล้วกันครับ โอเค ผมเก็บอันนี้ให้นะ เม็ดนี้ ขายเม็ดนี้แล้วกัน เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บ extra turn ไว้ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่อะไรผมเพ่งนานกว่านี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมจะเคลียร์แบบเร็วๆแล้วนะครับ อธิบายไปเยอะแล้วนะ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจทริค นิดๆหน่อยๆแล้วผมว่า โอเค อันนี้เก็บได้นะครับ ขาย เก็บ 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 ขาย เก็บ เก็บ ขาย